สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะพอดวอล์กอโลนกับช่องนี้เลยพอดวอล์กอโลนนะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะฝากไปกันกดกันเยอะๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับตามพาดหัวเลยนะครับว่ารูเบน อโมริมนะครับ จะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลเราจริงหรือเปล่านะครับก็ซึ่งแน่นอนนะครับว่าซาบี อลองโซที่เราคาดหวังกันไว้เนี่ยนะครับก็ล่าสุดนะครับ เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว ว่าเขาจะอยู่ต่อกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่ง ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับปิดประตูไปแล้ว 100% นะครับสำหรับทางซาบี อลองโซนะครับและคนที่ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแทงนั่นก็คือรูเบน อโมริมนั่นเองนะครับกุนซือของทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับที่เป็นข่าวโด่งดังอยู่ช่วงนี้นะครับหลายๆสื่อหลายๆสำนักต้องบอกนะว่า เขาเล่นเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับว่าเป็นทางรูเบน อโมริมนะครับแต่ก็ไม่ได้มีรูเบน อโมริมคนเดียวนะครับมีโรเบโต เดชาบี้ยูเลียวนาเกมันด้วยนะครับอีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ดีๆมาเป็นแคนดิเดตขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักรูเบน อโมริมกันหน่อยละกันนะครับไหนๆก็มีชื่อแคนดิเดตเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งแล้วว่าจะเข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปว่าเขามีอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะครับรูเบน อโมริมนะตอนนี้ก็อายุเพียง 39 ปีเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็น โค้ชที่อายุน้อยมากนะ39 ปีเท่านั้นเองครับก็แต่ยังต้องบอกว่ายังเยอะกว่า นาวเกมันนะตอนคุมทีมต้องบอกงี้นะครับเพราะว่านาวเกมันเนี่ยคุมตอนอายุ 20 กว่าๆนะครับแต่รูเบน อโมริมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยอายุ 39 นั้นก็แสดงว่าเขาคุม ฟุตบอลเนี่ย ต้องประมาณ 33 34 นะครับก็รูเบน อโมริมนะครับเป็นนักเตะเก่าของทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับเขาเนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดนะครับเมื่ออายุ 32 ปี นะตอนอายุ 32 นะครับเจ้าตัวเนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดเลยนะครับก็คือเลิกเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็พอเลิกจากการเตะฟุตบอลนะครับมาคุมทีมดิวิชั่น 3 นะครับในลีกโปรตุเกสนะครับแล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นได้ด้วยนะแต่สุดท้ายนะครับเจ้าตัวเนี่ยโดนปรับนะครับเพราะว่าไม่มีใบอนุญาต ในการคุมทีมนะครับหรือว่า C License นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ย้ายไปคุมกับทีมบราก้านะครับในลีกโปรตุเกสอีกนะครับแล้วก็ช่วยให้บราก้าคว้าแชมป์ได้ ในรอบ 4 ปีนะครับโดยที่เขาเนี่ยไปคุมเพียงฤดูกาลแรกเท่านั้นนะครับก็พาบราก้าคว้าแชมป์นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ย้ายมาคุมที่ Sporting Lisbon นะครับแล้วก็สามารถนะครับพา Sporting Lisbon คว้าแชมป์ลีกในรอบ 19 ปีเลยนะในฤดูกาลแรกด้วยนะครับแล้วก็ได้อีกถ้วยหนึ่งก็เป็นถ้วยเล็กนะครับในประเทศของตัวเองนะครับก็อารมณ์เหมือนถ้วย FA ครับของอังกฤษนั่นแหละนะครับแล้วก็อโมริมนะครับ สามารถนะครับหยุดการผูกขาดในการคว้าแชมป์ของ FC Porto แล้วก็เบนฟิก้านะครับที่เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกโปรตุเกสได้นะครับแล้วก็พา Sporting Lisbon เนี่ยเข้าไปอยู่ในทีม Big Three ได้เลยนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะทราบว่าลีกโปรตุเกสมันมีแข่งอยู่2ทีมเท่านั้นเองนะครับนั่นก็คือบราก้านะครับเบนฟิก้าขออภัยแล้วก็ FC Porto นะครับถามว่า Sporting Lisbon ล่ะไม่ดังหรอดังครับดังเคยดังชื่อเสียงนะครับแต่ว่าในการคว้าแชมป์เนี่ยสำหรับ Sporting Lisbon เนี่ยห่างหายไปทั้งหมด19 ปีและรูเบน อโมริมเนี่ยก็พา Sporting Lisbon คว้าแชมป์จนได้นะครับเขาอยู่กับ Sporting Lisbon มาทั้งหมด202 เกมนะครับพา Sporting Lisbon เอาชนะไปทั้งหมด141 ครั้งเสมอไป30แพ้ไปเพียง31 ครั้งเท่านั้นเองนะครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้ทั้งหมด435 ประตูนะครับเสียไป181 ประตูนะครับ พาลิสบอนคว้าไปทั้งหมด4ถ้วยนะครับมีลีกโปรตุเกส1ครั้งนะครับลีกโปรตุเกสลีกคัพ1ครั้งแล้วก็โปรตุเกสซุปเปอร์คัพอีก1ครั้งเปอร์เซ็นต์ในการคุมทีมเอาชนะคู่แข่งได้นั่นก็คือ 70% นะครับแล้วทั้งนี้เนี่ยรูเบน อโมริมนะครับก็ยังปั้น นักเตะขึ้นมานะครับให้มีชื่อเสียงก็อาทิเช่นกอนซาโล อินาซิโอนะครับมาติอุส นูนเยสนะครับเปโด ปอโลนะครับนูโน่ เมนเดสนะครับวิกเตอร์ เคียวเคเลสนะครับมานูเอล อูกาเต้นะครับเปโด กอนซันเวสนะครับอุสมาน ดิโอมันเดและก็เมอร์เทน ฮูลมันนะครับ นักเตะที่กล่าวมานี้นะครับล้วนแล้วแต่มีชื่อนะครับ ที่ทีมยักษ์ใหญ่ จับตามองเอาไปร่วมทีมด้วยทั้งนั้นเลยนะครับก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์การคุมทีมทุกอย่างเนี่ยนะครับมันดูดีหมดนะแล้วก็การคุม Sporting Lisbon นะครับในปีแรกเลยนะแล้วก็พา Sporting Lisbon คว้าแชมป์ได้เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วเขาไม่ได้ฟลุกนะเพราะว่าเขาก็คุมบาก้า อีกหนึ่งทีมเหมือนกันในปีแรกแล้วก็พาบาก้าเนี่ยคว้าแชมป์มาด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเป็นกุนซือที่อายุค่อนข้างน้อยนะครับ Energy ที่ร่วมกับเกมเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะมาก่อนนะส่วนมากนะครับโค้ชที่เคยเป็นนักเตะมาก่อนจะเข้าใจฟุตบอลเป็นอย่างดีมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องระบบเรื่องแบบแผนนะครับเขาก็มีอยู่ในตัวของเขาแหละโอเคนะครับอายุเพียง39มันอาจจะบางคนก็อาจจะมองนะเฮ้ยว่าคุมลิเวอร์พูลเนี่ยจะไหวไหมเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งนะครับกับโค้ชอายุ39มันอาจจะยังไม่เพียงพอไหมยังไงถ้าเขาได้มาจริงๆก็คงต้องรอให้โอกาสเขาไปก่อนนะครับสุดท้ายยังไงเราก็ต้องรอให้โอกาสนะครับแล้วก็ซึ่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมารายงานอีกครั้งนะครับว่ารูเบน อโมริมเนี่ยคือตัวเต็งที่สุดแล้วในการเข้ารับตำแหน่งกุนซือของทีมลิเวอร์พูลนะครับในเนื้อข่าวเขาบอกว่าแม้ว่าช่วงใน 1-2 วันที่ผ่านมาจะมีกระแสข่าวดีว่าโรเบโต เดแชบี้กุนซือของทางไบรตันนะครับจะได้รับคำชื่นชมจากสโมสรลิเวอร์พูลมากก็ตามแต่โมริมนะครับกุนซือของทาง Sporting Lisbon ก็ยังคงเป็น ชื่อแรกนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดอยู่ตอนนี้ แน่นอนว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีการมองหาตัวเลือกที่ดีที่สุดและมีตัวเลือกรายชื่อวางอยู่บนโต๊ะทำงานของพวกเขาอยู่หลายๆชื่อแต่อโมริมเนี่ยคือตัวเต็งของพวกเขาในเวลานี้นะครับอันนี้เนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเล่นข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับทางรูเบน อโมริมนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันว่า โอเคไหมกับสถิติทุกอย่างกับประวัติคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการมาคุมทีม Sporting Lisbon ว่าเป็นยังไงบ้างถ้าใครมองแล้วว่า เหมาะเว้ยก็พิมพ์มาหรือว่ายังไม่เหมาะอายุยังน้อยไปก็แสดงความคิดเห็นกันลงมาได้นะครับอยากทราบความคิดเห็นของหลายๆท่านเหมือนกันนะครับอ่ะมาต่อกันที่ ต้องบอกว่า แคนดิเดตโค้ชอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ใครครับนั่นก็คือโรเบโต เดแชบี้นั่นเองนะครับที่เมื่อวานนะครับเมื่อวันซืนเนี่ยขออภัยพาไบรตันมาบุกเยือนในถิ่นแอนฟิลด์ของเรานะฮะก็บอกว่า สภาพทีมนะครับเขาอาจจะยังไม่สมประกอบแต่ เขาทำทีมได้ค่อนข้างดีนะเหนียวแน่นนะครับแต่ก็มีจังหวะหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นในสไตล์นักเตะทีมกลางตารางอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติที่ลิเวอร์พูลเราจะสามารถเจาะได้นะครับแต่ว่ากว่าจะเจาะได้เราก็เห็นกันแล้วว่ามันเป็นแบบไหนนะครับก็ล่าสุดนะครับทางไมก้าริชาร์ดนะออกมาเชียร์ลิเวอร์พูลครับ ให้ ไปดึงโรเบโตเดแชบี้นะครับมาคุมทีมนะครับ เขาในเนื้อข่าวเขาบอกว่ากุนซืออิตาเลียนเนี่ยตกเป็นข่าวพัวพันเป็นหนึ่งในตัวเต็งเข้ารับงานต่อจากเยนคล็อปในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับไมค์ ริชาร์ดเนี่ยเขากล่าวมานะครับว่าผมชอบนะผมคิดว่าเขาคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมสถิติของเขากับลิเวอร์พูลก็ดีเยี่ยมผมคิดว่าใน4เกมหลังก่อนหน้านี้ก่อนหน้านัดนี้เขาไม่แพ้เลยถ้าผมจำไม่ผิด เขาห้าวหาญวิธีการที่เขาพาทีมลงสนามมีกี่ทีมกันที่มาเล่นที่แอนฟิลด์แล้วเอาแต่ตั้งรับไบรตันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยผมคิดว่าพวกเขาโดดเด่นมากในแนวทางการเล่น ผมจำได้ตั้งแต่ซาซูโรในการโชว์เซเรียอาผมแบบว่าทีมนี้เล่นฟุตบอลเกมบุกยอดเยี่ยมมากผมคิดว่าหากเขาได้รับโอกาสเขาคงทำงานได้ดีมากๆผมเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับก็โรเบโตเดชบี้ต้องบอกงี้ครับเมื่อวันซืนนะที่พาทีมมาบุกลิเวอร์พูลของเราที่ถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยนะครับเขาเป็นทีมที่กล้าต่อบอล คือโรเบโตเดชบี้อ่ะเขาทำลูกทีมให้กล้าต่อบอลสู้กับทีมใหญ่นะแล้วทำได้ดีในหลายๆจังหวะถ้าสังเกตดีๆเวลาแกะ press นะครับนักเตะไบรตันไม่มีลนลานนะครับเซตเกมตั้งเกมขึ้นมาได้ตลอดแต่โอเคแหละมันจะไปเสียกลางทางอะไรยังไงก็ว่ากันไปอันนี้มันคือศักยภาพของนักเตะแต่สุดท้าย เขาทำให้ลูกทีมเนี่ยกล้าต่อบอลสู้กับทีมใหญ่ๆซึ่งเราเห็นมาในหลายๆนัดแล้วนะครับแล้วยิ่งมานัดเจอกับเราเนี่ยล่าสุดก็เอาง่ายๆครับคล็อปเจอเดเชบี้มาทั้งหมดถ้าจำไม่ผิด7นัด นะครับ เอาชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็เมื่อวานซืนเป็นนัดที่2นะครับนอกนั้นเดชบี้ เสมอบ้างชนะบ้างอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นกุนซือที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับ list รายชื่อที่จะเข้ามาคุมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ใครเชียร์เดชบี้ใครเชียร์อโมริมก็คอมเมนต์มาบอกกันอีกหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะ อ่ะมากันที่ข่าวต่อไปแล้วกันนะครับต้องบอกว่า ข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้อง ปรบมือให้คนคนนี้เลยนะ เพราะว่าเขาพูดได้ดีครับเขาพูดดีจริงๆนะครับนั่นก็คือรอยคีนนะฮะเขาออกมาบอกนะครับว่า ปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์นะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอให้กับอาร์เซนอลไป0-0นะครับ ในเนื้อข่าวเขาบอกมานะครับว่ารอยคีนเนี่ยล่าสุดรับ บทนักวิเคราะห์นะครับในช่องสื่อต่างๆนะครับเขาออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นผู้ชนะที่แท้จริงของวันนี้ ชัดเจนว่าพวกเขาเก็บชัยชนะได้แล้วและนั่งดูทั้งสองทีมเสมอกันลิเวอร์พูลจะต้องยินดีกับผลการแข่งขันที่ออกมาหากคุณกำลังดูตารางคะแนนอยู่คุณต้องคิดได้แล้วว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมเต็ง ก็ ต้องบอกว่า รอยคีนพูดดีนะรอยคีนพูดดีนะฮะพูดดีก็มันก็จริงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าณตอนนี้นะครับต้องบอกงี้ว่าลิเวอร์พูลนะครับทีมของเราเนี่ยนะฮะ กุม นะครับ กุมชะตากรรมของตัวเองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราขึ้นไปอยู่อันดับ1นะครับมี67แต้มนะครับนำอาร์เซนอลอยู่นะครับ2แต้มนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่2แต้มซึ่งแน่นอนครับถ้าอีก9นัดที่เหลือ เราชนะทั้งหมด เราเป็นแชมป์ 100% นะครับไม่ต้องไปพึ่งพาจมูกใครเลยนะครับไม่ต้องไปหวังอะไรจากใครเลยนะครับ หวังอย่างเดียวคือขอให้ชนะทุกนัด ที่เหลือ เท่านั้นเองนะครับส่วนอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เขาจะเตะอะไรยังไงกันอันนั้นมันก็เรื่องของเขานะครับเราต้องทำเองให้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ ก็ค่อย มาคอยแช่งเขาละกัน <laughs> ต้องบอกงี้ต้องคอยมาแช่งเขาละกันนะครับแล้วซึ่งล่าสุดนะครับถ้าใครรู้จักกันดีนะครับ Opta นะครับ เป็นสื่อเกี่ยวกับการทำสถิตินะครับเป็นเว็บไซต์นะครับที่เก็บสถิตินะครับเขาออกมานะครับใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประมวลผลโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับนั่นก็ลิเวอร์พูลนะครับ มันประมวลผลออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะผงาดคว้าแชมป์แซงทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมานะครับขึ้นมากที่สุดแล้วนะครับในเนื้อข่าวเขาบอกมาครับหน้าหลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไบรตัน2-1 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เสมอกับอาร์เซนอลไป 0-0 นะครับทำให้ ลิเวอร์พูลนะครับแซงนำเป็นจ่าฝูงก่อนลงเตะ ในเกม 9 นัดที่เหลือนะครับตอนนี้นะครับทีมจาก แอนฟิลด์เนี่ยมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรกตั้งแต่ปี 2020 เพิ่มจาก 35.3% เป็น 47.7% นะครับเมื่อเสียงนกหวีดที่เอติฮัดสเตเดียม ดังขึ้นมานะครับเสียงนกหวีดหมดเวลานะครับแล้วก็ทางด้านอาร์เซนอลนะครับ ก็มีโอกาสยุติความฝันคว้าแชมป์หนแรกนะครับในรอบ 20 ปีอยู่ที่ 10.8% นะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เลขค่าเฉลี่ยอยู่ต่ำกว่าลิเวอร์พูลที่ 10.3% นะครับซึ่งออปตาเขาทำนายมาอันนี้มันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ ต้องบอกงี้นะครับเพราะว่ายังไงสุดท้ายนะครับมันก็ต้องเป็นเราเนี่ยแหละนะครับที่ต้อง กุมชะตากรรมตัวเองเอาไว้ให้ได้นะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงแล้วกันว่า9นัดที่เหลือนะครับของทั้ง2ทีมของทั้ง3ทีมฮะขออภัย ว่า มีทีมไหนเจอใครกันบ้างนะครับ ก็เอาดูของเราแล้วกันนะครับเผื่อใครแบบไม่ได้ตามเรื่องนี้นะครับว่า9นัดที่เหลือเนี่ยมีใครเจอใครบ้างนะครับ9นัดที่เหลือเอาของลิเวอร์พูลก่อนนะครับ วันพฤหัสนี้นะ จะ เล่นในบ้านนะครับพบกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ต่อด้วยไปเยือนแมนยูนะครับหลังจากนั้นมานะครับจะเจอกับทางคริสตัลพาเลซในบ้านนะครับแล้วออกไปเยือน3นัดติดเลยนะครับโดยจะไปพบกับฟูแล่มเอเวอร์ตันและก็ทางเวสต์แฮมนะครับ กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอันนี้เป็นเกมใหญ่เป็นเกมที่2นะ แล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่าครับตบด้วยนะสุดท้ายนะครับเปิดบ้านเล่นกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับนัดนั้นไม่รู้ว่า ถ้วยจะอยู่ที่สนามแอนฟิลด์อยู่หรือเปล่านะ นะครับเพราะมันเหลือแค่9นัดนะครับถ้าเราชนะหมดอย่างที่บอกเราแชมป์แน่นอนส่วนอาร์เซนอลครับ กลางสัปดาห์นี้จะเจอกับทางลูตันทาวน์นะครับเล่นในบ้านนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์ครับจะออกไปเยือนไบรตันนะไบรตันเราเห็นแล้วว่าเล่นดีขนาดไหนนะในเกมที่จะพบกับเรานะครับแล้วเขาเล่นในบ้านด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำให้อาร์เซนอลสะดุดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะพบกับแอสตันวิลล่าครับต่อด้วยไปเยือนวูฟนะครับแล้วก็จะมีลอนดอนดาร์บี้แมตช์2นัดติดนะมีเล่นในบ้านเจอกับเชลซีนะครับแล้วก็ออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับพบกับบอร์นมัธครับเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ไปเยือนแมนยูอีกนัดหนึ่งอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าหนักนะครับและเกมนัดสุดท้ายครับได้เล่นในบ้านพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกลางสัปดาห์นี้นะครับจะพบกับแอสตันวิลล่านะครับโดยเตะในบ้านนะครับแล้วก็จะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับเล่นในบ้านพบกับลูตันทาวน์นะครับแล้วก็ไปเยือนไบรตัน นะก็ภาวนานะครับให้เดเชบี้เนี่ยหยุดทั้งอาร์เซนอลทั้ง แมนซิตี้ให้ได้อีกสักครั้งแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เล่นในบ้านพบกับวูฟแฮมตันนะไปเยือนฟูลแลมแล้วก็เดี๋ยวไปเยือนสเปอร์ด้วยแต่เยือนสเปอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเลื่อนนะครับเพราะว่าต้องไปเตะ FA ครับ นะแล้วก็นัดสุดท้ายนะครับเขาจะเล่นในบ้านพบกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ ต้องบอกว่า เส้นทางของเราเนี่ยนะต้องบอกงี้ฮะเส้นทางของเราเนี่ย มันดูแล้วมันโปร่งใส มันโปร่งใสกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทางอาร์เซนอลนะครับทั้ง2ทีมเลยนะครับบอกแล้วว่าสุดท้ายมันคือเราเองว่าจะเอาชนะได้ไหมนะครับเกมไปเยือนแมนยูเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเราโดนเขาเขี่ยตกรอบมาแล้วไม่รู้เขาจะย้ำแค้นเราหรือเปล่านะครับลองดูว่าคล็อปจะกระตุ้นนักเตะยังไง อีก9นัดที่เหลือว่าจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ยังมีเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นมิวนิก ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทางเรอัลมาดริด ก็ภาวนาว่าให้เขาเข้ารอบไปลึกๆอีกเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปรีบตกรอบนะครับเราเองก็เหมือนกันก็มีเกมยูโรปาลีกที่จะพบกับอตาลันตามันก็ไม่ใช่งานที่มันจะง่ายมากนะครับอตาลันตาก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามองในมุมแล้วอ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับทั้งแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลมีเกมที่หนัก พอที่หนักกว่าเราอ่ะเพราะว่าเขามีแชมเปี้ยนลีกที่ต้องเจอกับทีมใหญ่นะครับรอดูนะว่า9นัดที่เหลือใครจะคว้าแชมป์นะครับซึ่งผมมั่นใจเลยว่าทุกๆคนภาวนาให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์อยู่แล้วตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้นนะครับเอาใจช่วยนักเตะแล้วก็เอาใจช่วยเจอร์เกนคล็อปกันไปด้วยนะครับให้สามารถ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกสักสมัยหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูควันหลงเกม พรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่เราเปิดบ้านพบกับไบรตันกันหน่อยนะครับมันมีภาพมาครับว่ามีหนุ่มน้อยเด็กน้อยคนนึงนะฮะเขาชูป้ายนะครับชูป้ายขอเสื้อดาวินนูนเยสนะครับเนี่ยชูป้ายเป็นภาษาอังกฤษนะครับดาวินนูนเยสเขาเหลือบมองไปเห็นพอดีนะครับพอเหลือบมองเห็นก็ จัดไปหนึ่งตัวถ้วนนะฮะ นี่ฮะก็จัดให้นะครับก็เหมือนว่าเด็กคนนี้เนี่ย เขา เป็นแฟนบอลตัวยงอะไรอย่างนี้นะครับนูนเยสก็เลยจัดเสื้อให้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเป็นเรื่องที่ดีต้องบอกงี้ดีกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ นักเตะของเรานะครับดูแล้วแฟนบอลเนี่ยให้ความรักนะครับแล้วก็นักเตะของเราก็สนิทสนมกับแฟนบอลนะครับทำให้แฟนบอลรักแล้วก็ แฟนบอลยังจะพูดยังไงเชียร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับแล้วก็ชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับฝากไปกดกันเยอะๆนะ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง Potwalk Alone วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ